แผนที่สองนี่อุบาทมากกว่านั้นครับฆ่าเพื่อไทยทิ้งกลางสนามเลยคนอย่างพลเอกประยุทธ์ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านต้องรบในสงครามที่ตนเองชนะ แผนที่สองนี่อุบาทมากกว่านั้นครับ ฆ่าเพื่อไทยทิ้งกลางสนามเลย ผมนี่ตังหงิดตังหงิดใจนะ ว่า คนอย่างพลเอกประยุทธ์ท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านจอมพลประยุทธ์ของผมเนี่ย ท่านต้องรบ ในสงครามที่ตนเองชนะ นี่ท่านถือปรัชญาอย่างนี้ ท่านต้องรบในสมรภูมิที่ท่านได้เปรียบ คนอย่างท่านจอมพลประยุทธ์เนี่ย ท่านจะไม่เข้าไปรบในสนามรบที่ตัวเองเสียเปรียบเลยนี่ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจ เรื่องการฆ่าเพื่อไทยกลางสนามรบเนี่ย มันก็มีการฆ่าอยู่สองอย่างนะครับ ฆ่าทั้งหมด กับฆ่าบางส่วน ฆ่าทั้งหมดคืออะไรครับก็ยุบพรรคเหมือนไทยรักษาชาติถูกยุบเนี่ย จะยุบระหว่างเลือกตั้งหรือจะยุบประกาศผลแล้วยุบแล้วก็ไปช้อนซื้อเนี่ย ผม ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังแต่รู้ ว่าเขาคิด อย่างที่สอง ฆ่าบางส่วน ไอ้ฆ่าบางส่วนเนี่ย ดูแล้วนี่ น่าจะง่าย กว่า ฆ่าเพื่อไทยทิ้งทั้งหมด ยังไงครับ ฆ่าบางส่วนเนี่ย วันนี้เขาแข่งกันที่สสเขตเนื่องจากเพื่อไทยนี่ยังไงก็ตามกระแสของคุณอุ๊งอิ๊งถ้าดูตามสภาพความเป็นจริงและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กระแสของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะมาจนถึงพีคสุด เท่านี้แหละครับนั่นคือประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊ง และครอบครัวชินวัตรจะต้องทำต่อไปก็คือการประคอง ประคองกระแสความนิยมของคุณอุ๊งอิ๊งให้อยู่ในระดับนี้ล่ะ เพราะมันพีคกว่านี้ไปไม่ได้ เพราะมันมีหลายปัจจัยครับ อย่างวันนี้เนี่ย ในทวิตเตอร์ก็ซัดกันเละ ถล่มกันเละ เลยระหว่างแฟนคลับเพื่อไทยกับแฟนคลับก้าวไกลนี่ซัดกันเละเลยในวันนี้ในทวิตเตอร์ ท่านก็ไปอ่านได้ และก็จะมีการซัดกันตลอด ไปจนถึงวันลงคะแนนนะ ระหว่างกองเชียร์ของเพื่อไทย บรรดา คุณนายแบกคุณนางแบกทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะซัดกับ ฝั่งกองเชียร์ เลยก็ Orange Warrior นี่นักรบสีส้มเนี่ยก็จะซัดกัน ก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับนี่แล้วมันก็จะทำให้คะแนนนิยม ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย มันตัน เมื่อมันตันมันขึ้นเกินสามสิบสี่ ไม่ได้ มันไม่พีคแล้วนี่ มันไม่พีคมันก็มีทางเดียวก็คือจะต้องดิ่งลงถ้าไม่อยากให้ดิ่งลงก็จะต้องรักษาระดับนี้ไปเรื่อยๆ ให้อยู่สามสิบสี่นะ อย่าให้มันต่ำกว่านี้เลย นี่คือสถานการณ์ของคุณอุ๊งอิ๊ง ดังนั้นเนี่ยครับ เมื่อเขาประเมินได้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งอย่างไงก็ตามพรรคเพื่อไทยก็จะได้ผู้แทนในระบบบัญชีรายชื่ออยู่ประมาณสามสิบกว่าคนเนี่ยสามสิบเอ็ด สามสิบสองไม่เกินสามสิบสี่คน คะแนนของ คุณอุ๊งอิ๊งก็จะอยู่ในระดับประมาณสิบสองล้านไม่เกินสิบสามล้านคะแนน นี่ยังไม่รู้ว่าเพื่อไทยจะถูกก้าวไกลดึงคะแนนไปเท่าไหร่นะครับ Voter new vote ที่จะเพิ่มในปีนี้นี่ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ย สามล้านกว่าคนเนี่ย จะมาใช้สิทธิ์หรือไม่ไม่รู้แต่ก็เป็นตัวเลขที่น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าสามล้านคนที่เป็น voter ใหม่ซึ่งไม่เคยเลือกตั้งมาเลย ได้มีโอกาสเลือกตั้งครั้งแรกมาใช้สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงได้แต่มันยังอยู่ในความเปลี่ยนแปลงของ บัญชีรายชื่อก็คือมันมีส่วนมี ปริมาณแค่หนึ่งร้อยที่นั่ง ซึ่ง ถ้า ก้าวไกลได้มาก ก็จะไปลดของเพื่อไทยลง มันก็เป็นความจริงอย่างนี้แหละครับ ไกลได้คะแนนนิยมมากเท่าไหร่ก็จะไปลดจำนวนคะแนนของพรรคเพื่อไทยลง เท่านั้น ได้เพิ่มอีกล้านหนึ่งคะแนนเพื่อไทยก็จะลดลงล้านหนึ่งเพราะ ทั้งสองพรรคนี้ ก็ อยู่ในตลาดเดียวกัน ก็แย่งชิงกัน ดังนั้นไอ้ตัวของสมาชิก สภาจากระบบบัญชีรายชื่อนี่ผมจึงไม่เอามาประเมินในเกมที่ประยุทธ์จะเล่นแผนสองที่ฆ่า เพื่อไทยบางส่วน เมื่อมุ่งไปที่เขตเลือกตั้ง การฆ่าเพื่อไทยบางส่วนเนี่ยเขาเอ็กซเรย์ประยุทธ์เป็นใครครับ พลเอกประยุทธ์ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี และท่านเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ราชอาณาจักรชื่อย่อ กอ รมนกอรมนนี่สำคัญที่สุดนะครับเพราะคุมมหาดไทยคุมทหารคุมตำรวจอำนาจเบ็ดเสร็จมีกฎหมายรองรับท่านมีอำนาจที่กำกับกอรมนได้ และท่านมีพี่ชายที่เป็นที่รักพลเอกอนุพงศ์นี่ดูแลมหาดไทยด้วยท่านกำกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วย สามสี่หน่วยงานเนี่ยครับทั้งฝ่ายปกครองทั้งกอรมนทั้งตำรวจนี่มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดการจัดการ ผู้สมัครสส ของเพื่อไทยบางคน ที่เขาบอกว่า เตรียมใบแดงไว้เนี่ย สามสิบใบเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้น ไม่ต้องทำทั้งหมดครับ เพราะถ้าเขาประเมินว่า เพื่อไทยจะได้บัญชีรายชื่อสามสิบ เพื่อไทยจะได้ระบบเขตอยู่ประมาณ สองร้อย ดังนั้นเนี่ย เพื่อไทยก็จะได้อยู่ประมาณสองร้อยสามสิบหรืออาจจะทะลุไปสองร้อยห้าสิบ อย่ากันนั้นเลย ลดจำนวนสสเขตของพรรคเพื่อไทยลง ลดยังไงครับ ก็ลดเหมือนอยู่ที่เชียงใหม่ไง ให้ใบแดง ได้ครับ และตอนนี้พลเอกประยุทธ์ ทำขึงขังในการปราบปรามการทุจริตการเมืองต้องสะอาดจะต้องกวาดล้างบ้านเมือง ให้สะอาดภายใน สองสาม ปี การกวาดล้างบ้านเมืองครั้งแรกจะต้องไม่ปล่อยให้คนชั่วคนซื้อเสียงเข้าสภา อันนี้พูดได้นะครับ สร้างสตอรี่แบบ น่าเชื่อถือแล้วก็จัดการเลย ไม่ต้องสนพรรคอื่นละ มุ่งเป้าไปที่เพื่อไทยอย่างเดียว ให้ใบแดงพรรคเพื่อไทยสักสามสิบใบ อีสาน เขตไหน ที่เพื่อไทยรู้สึกว่าอ่อน หรือคู่แข่งเพื่อไทยแข็ง ให้ไปเลย ให้ไปเลยให้ไปเลย ลดจำนวนสสของพรรคเพื่อไทยลง โดยการใช้ใบแดง คนที่ทำงานให้นี่ไงครับฝ่ายปกครอง กอรมน เจ้าหน้าที่ตำรวจ หาข้อมูล สืบหาความผิด และตอนนี้อาจจะมีความผิด เก็บไว้แล้วก็ได้ เพราะมัน กฎหมายมันบังคับหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนวัน สิ้นอายุของสภานะครับ หกเดือน ห้ามผู้แทนราษฎรทำผิดอย่างใดอย่างหนึ่ง เยอะแยะไปหมด บางคนอาจจะทำแล้วหลงหลงลืมลืมถูกบันทึกไว้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนที่เป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย ว่าแผนนี้นี่ แผนสองของประยุทธ์เนี่ย มีโอกาสที่จะถูกนำมาใช้มากที่สุดเพื่อที่จะสกัดไม่ให้พรรคเพื่อไทยได้สสเกินสองร้อยคน คือเขาจะกำจัดหรือกดจำนวนสสของพรรคเพื่อไทยไว้ไม่ให้เกินสองร้อยและเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกันสองพรรคเกิน สองร้อยห้าสิบเพราะถ้าหากพลเอกประยุทธ์ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่มีพรรคฝ่ายค้านหลักก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมกันแล้วเกินสองร้อยห้าสิบนะ ประยุทธ์จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยถึงแม้รวมทุกพรรคเข้ามาสนับสนุนประยุทธ์ ประยุทธ์ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย รัฐบาลเสียงข้างน้อยก็คือบริหารประเทศไม่ได้ ก็ต้องยุบสภา หรือลาออก ภายในหกเดือนก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแน่นอนเพราะจะต้องเสนอกฎหมายงบประมาณเข้าสู่การพิจารณาซึ่งยังไงก็แพ้อยู่แล้ว เว้นเสียแต่ว่า เปิดฟาร์มงูเห่าในพรรคเพื่อไทยได้แค่นั้นนะครับ ดังนั้นการจำกัด ไม่ให้สสพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลรวมกันแล้วเกินสองร้อยห้าสิบจึงอยู่ในแผนที่สองและแผนนี้ก็จะจัดการอย่างเดียวก็คือจัดการ แจกใบแดง ให้กับ ผู้สมัครสส ของพรรคเพื่อไทย ในเขตอีสาน ในเขตเหนือ ในเขตที่เป็นผู้แทนเก่านะครับ ให้หมดเลยตอนนี้ และตอนนี้ผม ค่อนข้างมั่นใจว่า เขาเนี่ย ได้ มาร์คชื่อ มาร์คตัวไว้แล้วว่าจะเอาให้ให้ใครได้ใบแดง